อย่าดูหมิ่น ชาวนาเหมือนดังตาสี เอาพื้นนาเป็นที่ พำนักพักพิงร่างกาย ชีวิตเอ่ยไม่เคยสบายฝ่าเปลวแดดแผดร้อนแทบตายไล่ควายไถนาป่าดอน เหงื่อรินหยด หลั่งลงรถแผ่นดินไทย จนผิวดำเกรียมไหม แดดเผามิได้อุทธร เพิงพักกายมีควายเคียงนอนสาบควายกลิ่นโคลนเคล้าโชยอ่อนยามนอนหลับแล้วไฟฝัน กลิ่นโคลนสาบควายเคล้ากายหนุ่มสาว แห่งชาวบ้านนา มีลอยเลิศฟ้าเหมือนชาวสวรรค์ หอมกลิ่นน้ำปรุงฝูงอยู่ทุกวันกลิ่นกระแจะจัน หอมเอ่ยผิวพรรณนั้นต่างชาวนา อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา มือถือเคี้ยวชันเข่า เกี่ยวข้าวเลี้ยงเราผ่านมา ชีวิตคนนั้นมีราคา ต่างกันแต่ชีวิตชาวนา บูชากลิ่นโคลนสาบควาย โอเค วันนี้มาที่ คลองสี่ นะวันนี้มาคลองสี่ อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีก็ ใกล้ๆกับบ้านผมนี่เจ้าของเจ้าของนา สัมภาษณ์หน่อยคุณแม่
อืม
แม่สะอิ่ง
แม่สะอิ้ง
นามสกุล
เกิดแสง
อ่า
ของสี่หมู่ห้า
<laughs> ตอนตอนนี้ทำนาอยู่กี่ไร่อ่ะ
ตอนนี้อะ
ครับ
เหลือเหลืออยู่เก้าไร่
อ๋อแม่ทำเก้าไร่นะเป็นเป็นข้าวพันธุ์อะไรแม่ทราบไหม
อืม เจ๊กมิน
เจ๊กมิน
เจ๊กมินพันธุ์ใหม่
อ๋อเจ๊กมินพันธุ์ใหม่เนี่ยเก้าไร่ก็วันนี้เพิ่งจะเริ่มเกี่ยว เมื่อฤดูกาลก่อนเนี้ยเป็นยังไงบ้างได้เท่าไหร่
เมื่อฤดูกาลก่อนได้ข้าวดีหน่อยแต่ไม่ใช่ข้าวยี่ห้อนี้
ได้ได้เท่าไหร่อ่ะกี่กี่เกวียน
ตอนนั้น เจ็ดเกวียน
แกมีเก็บขวดโปรตีนไหม
ฮะ
เจ็ดเกวียน
อ่า
อ๋อเกี่ยวไปแล้วเจ็ดเกวียนก่อนหน้านี้นะ
อ่างวดที่แล้ว
เจ็ดเกวียนพื้นที่เก้าไร่ก็โอเคแล้วได้ใช้เอ่อโปรตีนอะมิโนไหม อาร์ดีใช้
ใช้ ได้ใช้
อาร์ดี
ได้ใช้
แม่พอจำได้ไหมแม่ใส่ช่วงไหนบ้างตั้งแต่เตรียมดินตั้งแต่ข้าวเล็กข้าว
ช่วง ช่วงช่วงหวานช่วงหวาน
แดดร้อนมาถึงนี้เตรียมดินใส่ไหมตอนที่ทำเทือกอ่ะไม่ได้ใส่อ่าแม่ใส่ครั้งครั้งแรกไป
ไม่ได้ใส่ ใส่ ใส่ตอน
ช่วง ตั้งแต่ข้าวเล็กเหรอ
ข้าวเล็กเลยหวานหวานคุมคุมหญ้าคุมเลน
โอเคแล้วเราได้ใส่ผสมกับพวกยาคุมข้าวอะไรบ้างไหมยาคุมหญ้าคุมอะไร
ใส่เลย งวดงวดงวดแรกไม่ได้ใส่
งวดแรกไม่ได้ใส่งวดนี้ใส่ไหม
งวดงวดสองใส่
อ่าใส่อืม
ยายาคุมหญ้า
ยาคุมหญ้าใส่ อาร์ ดี ผสมเข้าไป
อ่า
เห็นไหม
อ่า
ใส่ อาร์ ดี ผสมเข้าไปแล้วก็ไปใส่ครั้งแรกใส
ครั้งเดือนห่นึ่ง
อ๋อสามสิบวัน
เฮ้ย สามสิบวันอีกเที่ยว
อ่าข้าวเริ่มแตกกอไง
อ่า
เขาเริ่มแตกกอสามสิบวัน
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
เริ่มแตกกอสามสิบวันแล้วก็ไปใส่อีกช่วงหนึ่งช่วงไหน
ตั้งท้อง
อ่าช่วงรับท้องก็สำคัญนะสำคัญอยู่ก็งานวิจัยตัวนี้มันจะไปเพิ่มผลผลิตนะครับผลผลิตข้าวแล้วก็ลดต้นทุนเออเรื่องลดต้นทุนแม่แม่ได้ลดไหมแต่ก่อนแม่ใส่
รับท้อง ลดลด
ใส่ใส่ปุ๋ยเยอะไหมอ่ะกี่ลูก
ใส่ใส่ปุ๋ยเคยใส่
อ๋อเคยใส่
สี่เหลือสาม
ไม่ตอนนี้ตอนนี้ล่าสุดล่าสุดใส่รอบเนี้ยใส่เท่าไหร่เยอะไหม
สามกระสอบ
สามกระสอบ
อืม
เก้าไร่
งวดงวดก่อนสามงวดสองงวดงวดสุดท้ายเนี่ยอีกสาม
สาม เป็นเท่าไหร่ ทั้งหมดหก
หกกระสอบ
อ๋อเก้าไร่ใส่ปุ๋ยไปหกกระสอบเนาะแล้วก็ฉีดอ่า อาร์ ดี ไป
อืม
สองครั้ง
ทั้งหมดสาม
ตอนเล็ก สามนะใส่
สามครั้ง
สามครั้งอ๋อตอนคลุมผสมกับยาคุมด้วยแล้วก็ใส่ตอนข้าวเล็ก
อ่า ใช่ อ่า
สามสิบวันแล้วก็ไปรับท้องอีกทีหนึ่ง
อ่า แล้วมารับท้อง
แอบตามสูตรเลยนะ
อ่า
ก็
ได้ข้าว
ใส่มากี่ครั้งแล้วล่ะ อาร์ ดี เนี่ยใช้มากี่
สามเที่ยวแล้วสามงวด
อ๋อสามสามรอบของการเก็บเกี่ยวใช่ป่ะ
อ่า
สามรอบนี่ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
เดี๋ยวดูผลงานกันเนี่ยรถรถเกี่ยวกำลังมาเนี่ยรถเกี่ยวค่ารถเกี่ยวแพงไหมอะแม่เขาไล่ไล่เท่าไหร่
สามร้อยยี่สิบ
ตอนหนึ่งไร่อะนะมีค่าอะไรอีกต้องให้เขา
ก็แค่นั้น
สามร้อยยี่สิบ
ค่าน้ำมันของเราเอง
อ๋อเราลองน้ำมันให้เขา
อ่าแล้วก็เลี้ยงเขา
สามร้อยยี่สิบเลี้ยงน้ำเลี้ยงอาหารอะไรเลี้ยงข้าวเขานะ
เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ เลี้ยงน้ำแข็ง
สามร้อยยี่สิบต่อหนึ่งไร่ก็เราเราเก้าเก้าไร่เนาะ
ต่อหนึ่งไร่ อืม
เก้าไร่อืม นี่รถเกี่ยวมาแล้วรถเกี่ยวมาแล้วรถเกี่ยวมาแล้ว แปลงนี้ทำมานานยังเนี่ยทำมากี่ปีแล้วเนี่ยมืออาชีพ
ตั้งแต่สาวยันแก่
<laughs> ตั้งแต่สาวยันแก่แล้วแม่บอกเนี่ยแม่ผมเองอะตั้งแต่สาวยันแก่
เกิดที่นี่ก็
ใช่ไหม
ทำที่เนี่ย
แม่สะอิ้งเกิดแสง นิยมแม่ผม หลังบ้านผมมาแล้ว โอ้ แม่แม่ดูไซโลที่มันดูดเนี่ยเขา น้ำหนักข้าวมันดี
ไม่รู้ต้องไปตั้ง
น้ำหนักข้าวดี น้ำหนักข้าวดี
เขาเกี่ยวดีเนี่ย
เกี่ยวดีเขาใจเย็นดีอ่ะเขา
ใจเย็น
เขาเลาะให้ดีเนี่ยน้ำหนักแม่ดูน้ำหนักข้าวออกเลยปึ๊บเลยอ่ะ
อ่า ใช่
ไม่ธรรมดานั้นอ่ะ
ได้ต่อไหลก็ยังดี
ใช่เนาะ
นกมันเยอะมาก
เรา เราเรา ไม่ได้ไม่ได้ใช้ทุนเยอะไม่ได้ลงทุนเยอะไงใช่ไหมเราประหยัดอ่ะ
ตี ก็ปานกลาง
เออเราประหยัดแต่ก่อนถ้าทำเก้าไร่แม่ก็ต้องใช้ปุ๋ยถึงเก้าลูกไหม
ก็เก้าลูกอ่ะ
ใช่ไหมไร่ไร่ละลูกแล้วแล้วตอนนี้แม่ประหยัดขึ้นไงแม่ประหยัดไปตั้งสามแล้วอ่ะหนึ่งในสามแล้วอ่ะใช่ไหม
อืม อ่า ใช่ อ่า ใช่
เออเราเราได้ประหยัดอย่างเงี้ย
กลัวมันงามเดี๋ยวมันปุใบเอาปันเนี้ยอ่า
เหรอ อืมอืมอืม ก็ เป็นผลงานของ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งโปรตีนอะมิโนเนาะ
อ่า
งานของดร.กรน่ะที่ดร.เคยมาหาแม่
ใช่ใช่ใช่เนี่ยของด็อกเตอร์กรนั่นน่ะ
นะ อ่านั่นแหละของดร.กรก็วันนี้ผม
หมดพอดีอ่ะ
ฮะ
หมดพอดีอ่ะ
หมดอีกแล้ว
อ้าวก็ขวดมันก็พอดีแล้วไงไม่ได้เพิ่มเลย
<laughs> ได้นะ ได้ได้ได้เนาะ
อ่า
เนาะ ได้ วันนี้ดูในลูกน้องมาทำอะไรเนี่ย
นะ
หาหนูเหรอ
หาหนู
หนูนา
แต่ยาวไง
อ๋อยาว ยาวอยู่
มือขวา
อ๋อนี่มือขวาเหรอ
อ่าใช่
ยาวมือขวา มาทำอะไรหาหนู
เกี่ยวข้าวให้แล้วมาแต่เช้าแล้ว
อ่ะ หนูอ๋อ ต้องต้องเกี่ยวข้างคันนาก่อนนะ
เวิร์กล่องเวิร์กล่องให้เสร็จ
อืมเคลียร์ ก็เป็นการติดตามผลงานอ่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อันนี้อันนี้แม่ผม แม่สะอิ้งนะ แม่จริงๆนะ <laughs> แล้วก็เนี่ยนานานี้จริงๆแล้วเกิดมาก็เห็นนานะเดินเล่นกันในนาอ่า
เนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็น เจ้าที่เจ้าทางแม่โพธิ์ศพใช่ไหมแม่
ใช่ไหว้แม่ประสบ
แม่โพธิ์ศพเนาะรับท้องรับอะไรดูแลกันมาตลอดเลยก็เป็น
รับขวัญเกี่ยว
ความเชื่อความมั่นใจของ เรื่องของชาวนาไทย นะครับความเชื่อความศรัทธายิ่งได้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่งมาช่วยนี่ยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่เลย นะครับ
อ่า
อืมก็เดี๋ยวมาดู ผลกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะรายงานผล ว่าคราวที่แล้วพื้นที่เก้าไร่ของเอ่อคุณแม่สะอิ่ง คุณแม่สะอิ่งได้ไป
เจ็ดเกวียน
เจ็ดเจ็ดเกวียนนะกับกับอีกสามกระสอบน้อยๆที่ที่ปันไปให้ไก่กินอะไรใช่ไหม
อืม สามกระสอบ อ่าปันให้ไก่สามกระสอบ
อืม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  นั่นแหละ
ได้เท่าไหร่ก็ยังดีแล้ว
นี่กี่อุ้มเลยเนี่ย อุ้มหนึ่งเทยัง
ได้ไปอุ้มมึงแล้ว
อ๋อสุดยอดโอ้มีลุ้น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 คราวที่แล้วสองอุ้มกดไปกับเจ็ดเหรอ
นี่เพิ่งอุ้มสอง อืม
ใช่ไหมเนี่ยลดลดเลยเหรอ
ไม่นู่นฝั่งอันนี้ได้ตั้งสองอุ้มงวดที่แล้วอ่ะ
กว่าใช่ไหม อืมนี่ก็เก็บ
งวดเนี้ยเนี่ยอันนี้จะได้กินน้อยแล้วก็ต้นนู่นอีก ต้นตาลอีกอ่ะ
อ๋อมีตรงนู้นอีกรวมกัน
อีกไร่หนึ่ง
ครับครับครับ
ตรงนู้น
มีสองแปลงใหญ่ๆตรงนี้แล้วก็มีแปลงเล็กๆตรงต้นตาลอีกหนึ่ง
อันนี้มันแปลงมาสามไร่เอง
นะ
มีสามไร่สองงาน
เป็นยังไงแม่สอบถามแม่ ใช้ โปรตีนอะมิโนมาสามครั้งแล้วมีรู้สึกว่า
ดี
สุขภาพดีดีดีตรงไหนดีสุขภาพแข็งแรง
ดีไม่เป็นไร ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยแล้วก็ ลด พวกปุ๋ยยาเคมีใช่ไหม
อ่า
พวกพวกอืมใช่อันนี้แบบทำใจไงปกติว่าเห็น
ลดแล้วลดเลย ลดทุกอย่าง
เพลี้ยเห็นหอยเห็นอะไรมานี่ต้องแบบสั่งยาเยอะเลยใช่ป่ะ
ใช่
แล้วถ้าข้าวมันไม่ได้ผลผลิตก็เป็นต้นทุนไงแม่
ใช่
ใช่ไหมตัวนี้ผมก็บอกให้แม่ลดลงลดลงลดลงใช้ปริมาณที่พอดีไงเออก็แม่ให้ใครฉีด
ลด ลดน้อยแล้วน่ะ ก็จ้างเขามาฉีด
คนรับจ้างใช่ป่ะอืมก็สูตรสูตรให้ใช้ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
คนละ ก็ฝานึงอ่ะ
ห้าซีซี ห้าซีซีห้าซีซีห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ่า
นะครับใส่ใส่เป้เป้สะพายหลังก็ฉีด
เป้สะพายหลังนี่เราไม่ใส่เครื่อง
อืม อืม
พอมา ถังหนึ่งแล้วก็ คน
ผสม
ฉีดนะคนกับน้ำ
อืม ก็ไม่เป็นไรเป็นการติดตามผลงานปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
แปดสิบสอง
อือหือเสียงดังฟังชัดแปดแปดสิบสองดูดูลูกลูกห้าสิบสองแม่แปดสิบสอง อายุยืนหมื่นปีอะ
ทำมาตั้งแต่เกิดแล้ว
ใช่ไหมแปลงนี้นะ
อืม
เออรักษาไว้รักษามรดกสุดท้าย <laughs> ปู่ย่าตายายให้มาโอเคแม่ก็วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรายงานผลนะว่าจะได้เท่าไหร่
อืม อ่า ได้ ได้เท่าไหร่ก็ต้อง
นะ ใช่เท่าไหร่ก็ช่างเราทำด้วยใจร่มๆไงไม่ไม่ซีเรียสอะไรเลย
ไม่ได้ไม่คิดไม่คิด ไม่ซีเรียส
ไม่มีความกดดัน นะ
สบายสบายไม่ทำ
เอียงทำไมเอียงอ่ะนั่งกูจะล้มไหมดิเดี๋ยวจะล้มไหม
ไม่ไม่
โอ้ระวังล้ม
ไม่ทำแล้วมันก็เครียด
ใช่ไหมทำก็เหมือนได้ออกกำลังกายใช่ป่ะ
สบายใจ ใช่
ใช่ว่าผมประจำเลยกูจะไปนากูจะไปนาออกกำลังกาย
ได้ทำแล้วก็สบายใจ
<laughs> โอเคแล้ววันนี้เดี๋ยวผมขอเก็บข้อมูลไว้ให้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวสักพักนึงไม่เกินชั่วโมงก็จะทราบผลเรื่องเรื่อง
ดี อ่า เดี๋ยวก็รู้แล้ว
รถเกี่ยวเนาะ
อืม
เนี่ยรถ รถกำลังเกี่ยว ทำนาแบบประหยัดประหยัดนะไม่ไม่ซีเรียสอะไรเหมือนแต่ก่อน
ดีก็ปล่อยล้างเห็นไหมคนอื่นคนล้างหนูเหนือมารบกวนเราบาน
เห็นไหม เออนาบ้านเราก็สะอาดไง
ใช่สิตอนนี้มาใช้เครื่องทุ่นแรงเออก็ค่อยชั่วหน่อย
อืม
สมัยก่อนไถเช้าไถบ่ายโน่น
ควายเหล็ก
ตอนเนี้ยมาไฟเหล็กสมัยก่อนไฟจริง
อืม
<laughs>
<laughs> ไอเสานะ
เออ
ผมยังทันควาย
ไอ้สาวไอ้บัวขาวเออไอ้บัวขาว
นะไอเสา เออไอเสากับไอบัวขาวเห็นไหมดังดังกว่านักมวยบัวขาวอีกเออ
<laughs>
เออควายบ้านผมเนี่ย
แล้วก็ชื่อดาวเรือง
มี บ้านเรามีควายกี่ตัวสาม
โอ้ยตอนแรกก็มีตั้งหกตัวแปดตัว
ไอเสาไอบัวขาวไอดาวเรือง
อ่าน่ะ แล้วอีกตัวเมียอีก
ผมจะมาทันไอไอไอเสา
ไม่ แค่ทันไอ้เสา
ผมจะมาทันไอเสา
รุ่นไอ้ดาวเรืองไอ้บัวขาวนั่นมัน รุ่นไอ้ขาไอ้ดาวเรืองไอ้ขาวไอ้เสา แล้วก็มีตัวเมียอีก ที่ใช้งานน่ะสี่ตัว
อืม
นอกจากนั้นก็ควายลูกคอกเล็กๆๆๆ
นั่นเราเราถึงประวัติการ ใช้ การทำนานู่นน่ะโบราณโบราณตั้งแต่ผมยังไม่ได้เกิดนู่นน่ะ
ใช้คลาด
ใช้ใช้เนาะใช้ข้าใช้ควาย
คลาด ใช้ควาย
ไถกันมาถึงวันนี้ใช้ควายเหล็ก
อ่าเดี๋ยวนี้ไฟเหล็กหมด
มีการนวดข้าวเนาะมีนวดข้าวมีอะไรสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
อ่า ใช่ แล้วก็หอบแล้วก็ใช้ลากใช้เลื่อนลากเข้าบ้าน
เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้ละเป็นใช้รถเกี่ยว
เนี่ยสบายแล้ว
รถเกี่ยวข้าวไปถึงก็ชั่งน้ำหนักเข้าลงสีเลย
ก่อนเนี่ย
ก็
ไถเช้าไถบ่ายนาหวานไม่ใช่นาแบบนี้นาหวานแห้ง
เหนื่อยนะ ลำบากกว่านี้นะ
โอ้ยร้อยเท่าลำบากกว่า
อืม เห็นไหม เดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการเครื่องมือเครื่องจักรอะไรมันสะดวกแล้ว
ใช่
จ้างคนจ้างอะไรก็เขามี
ถามรุ่นลูกหลานถามคลาดรู้จักไหมรุ่นในตาล ไม่รู้
ไม่รู้
โกกรู้ไหมผานไถนารู้ไหมไม่รู้ <laughs>
ก็ วันนี้มาที่คลองสี่บ้านแม่สะอิ้ง คลองสี่หมู่ห้าตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีนะ ทำนาข้าวกันเยอะวันนี้ผมคุณประพันธ์นะ ก็ฝาก ข้อมูลไว้ให้เพื่อนๆท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้เราติดตามดูแลกันจริงๆส่งเสริมกันจริงๆเราก็จะต้องเอ่อทำไปก็จะให้ความรู้นะครับแล้วก็เอา อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง งานวิจัยที่ดีมีประโยชน์ของดร.กรเนี่ยแล้วก็เรื่องสุขภาพแข็งแรงดีนอนหลับไม่เครียด
อืม ใช่ ใช่ นอนหลับสบาย
นะ แล้วก็เพิ่มผลผลิตฤดูกาลที่แล้วเอ่อทำยังครั้งที่สองเองใช้
<laughs> ใช่
อาร์ ดี ก็ได้ไปเอ่อเก้าไร่เจ็ดเจ็ดตันหน่อยๆเนาะ
ใช่
เดี๋ยวคราวเนี้ยเนี่ยเนี่ยกำลังเก็บเกี่ยวอยู่เดี๋ยวจะมา
ได้เท่าไหร่ยังไม่รู้
เออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสรุปแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปแล้วอ่ะแม่ให้พรนิดนึง
อ้าว
สำหรับพวกเกษตรกรสมาชิกผมหรือว่าอ่าอ้าวอ้าว
พวกชาวนาทั้งหลาย อ้าว ขอให้โชคดีทุกคนนะ ทำไร่ทำนา ขอแมลงร้ายอย่ารบกวน นกหนูอะไรก็อย่ากวนข้าวไร่ในนาเลย
อืม
ขอให้ทำได้ได้มรรคได้ผลร่ำรวยมั่งมีสีสุขกันนะ
อืมถ้า
อยากให้ได้เยอะ
อยากได้เยอะก็ลงทุนน้อยๆก็ต้องใช้ อาร์ ดีสองห้าห้าหนึ่ง
ๆอ่า อ่าใช้ใช้อ่า
ของดรกรเขา
ใช่ใช้เนี่ย
นะ
ยาฮอร์โมนอาดีเนี่ยแหละ
อ่า โอเค อาร์ ด
เนี่ยอ่า
ี อาร์ ดี อยู่
ทำไปเถอะ
ถ้าสนใจ สอบถามเบอร์โทรจำเบอร์ได้ไหมไม่ได้เอาเบอร์บ้านได้ไหม
ไม่ได้ ได้ศูนย์
อ่ะศูนย์สอง
ศูนย์สอง ห้าสองสี่ศูนย์ ห้าสี่แปด
อ่ะโทรมาเบอร์ศูนย์สองก็ได้หรือจะโทรมาหาคุณลูก
ประพันธ์ก็ได้
<laughs> มาหาผมคุณประพันธ์ศูนย์หกห้า สองหนึ่งสาม สองหนึ่งหนึ่งสองโทรมาปรึกษาหารือกันว่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่งงานวิจัยที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างไรมันคืออะไรมันทำมายังไงแล้วมันทำ
ไงก็ลองใช้ดู
ใช่ไหม
อืม
อ่า
ลองใช้ดูว่าดีไม่ดี
อืม
ไม่ใช่เสนอคุณภาพ
เออให้ให้ลองใช้ดู
ให้ลองใช้ดู
กับตาให้ได้ผลกับตัวเอง
อ่า อ่า
นะโอเคขอบคุณแม่มากเลยวันนี้ผมต้องขออนุญาตก่อนนะลาก่อนนะ
อ่า อ่าไปโชคดีโชคดี
ขอบคุณครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
อ่าโชคดีโชคดี ขอให้สุขภาพดีๆนะ ขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
ครับครับ
ทำอะไรก็สุดท้ายขอให้ขายได้ดีๆ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอให้งอกงามงอกงาม
ได้ครับครับขอบคุณมากครับบายครับบายครับบาย
อ่าบ๊ายบาย